มา สำบายดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้พบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทตามเคยพี่น้อง มา โอ้ย อากาศฮ้อนแฮงพี่น้อง ลม โอ้ย ตำบักหุ่งเผ็ดๆ กับต้มตับ ต้มปอด ต้มเครื่องในหมูพี่น้อง มา บ่เว้าหลาย ลุยพี่น้องเลย โอ้ ปอดหมู ตำบักหุ่งกะแดงจึ่งขึ่ง อากาศก็ฮ้อนๆ บัดนี้ ข้าวเที่ยงพี่น้องเนาะ อยากใส่ช้อน ตอนบักหอยก่อนพี่น้อง หอมใส่หอยคือเก่า กระเพาะหมู ฮ้อนแฮงพี่น้อง ขอโทษขออภัย ทั้งกินทั้งเช็ดเหงื่อ มะเขือขื่นนี่พี่น้อง กรอบ บ่ขื่นแฮง ยอดผักเกษตรก็หาง่ายตามทาง กระเพาะหมู กระเทียมดอง ตอนบักหอยพี่น้อง เผ็ดเทิงฮ้อน โอ้ เสียงลมพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ๋อม บ่าวภูไท Channel ฝากครับตะไคร้แฟนเพลง <laughs> แฟนเพลงวะ แฟนคลับ แฟนรายการทั้ง FC ไทยและลาวทั่วประเทศ ฝากติดตามช่องบ๋อม บ่าวภูไทนะครับ <laughs> สวัสดีครับ